แต่นี่คือบรรยากาศที่เมืองจีนก่อนท่านผู้ชมครับ ในแฟนเพจ China Report อาเซียน ได้มีการเผยแพร่ภาพเซตนี้ แล้วเขาเล่าเรื่องด้วยนะว่า ชาวบ้านในหมู่บ้านลิ่วป่อ อำเภอหลัวเขต เมืองซินหุย มณฑลกวางตุ้งประเทศจีน บ้านเกิดบรรพบุรุษของนายอนุทินชาญวีรกูล นายกของไทยคนปัจจุบัน ชาวบ้านเนี่ยเขาจัดงานฉลองฮะ หลังทราบว่านายอนุทินได้เป็นนายก เอารูปถ่ายคุณอนุทินไปติดบนฝาผนังเพื่อแสดงความเคารพให้เกียรติ แล้วก็จัดพิธีตามประเพณีจีนฆ่าหมูเลี้ยงแขก จุดประทัดเสียงดังสนั่น บรรยากาศเต็มไปด้วยรอยยิ้มและความภาคภูมิใจ หลายครอบครัวเดินทางกลับมาที่หมู่บ้านด้วยตัวเอง เพื่อมีส่วนร่วมในการฉลองครั้งนี้ แล้วก็บอกว่ารู้สึกภูมิใจและดีใจที่ลูกหลานของหมู่บ้าน ได้ขึ้นมาเป็นนายกฮะ
อ๋อ เขาฉลองเลย
แล้วเขาบอกว่าเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด พ่อคุณอนุทินเคยกลับมาที่หมู่บ้านนี้ด้วย
อืม
แล้วได้ทำถนนให้กับหมู่บ้าน
อา
จนวันนี้ยังเป็นที่จดจำ
ค่ะ
ชาวบ้านนี่หวังว่าวันหนึ่งคุณอนุทินจะกลับมาที่บ้านเกิดของบรรพบุรุษอีกครั้ง นี่เป็นภาพของ China Report อาเซียนแฟนเพจ นะนี่ประมวลภาพบรรยากาศต่างๆพร้อมคำบรรยายเป็นภาษาจีน
ค่ะ
เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในหมู่บ้านที่ประเทศจีน
ค่ะ
นะแล้วดูรอยยิ้มของผู้เฒ่าผู้แก่ นะยิ้มดีใจ
อืมลูกหลานไงได้เป็นนายกอะ
เนี่ย เอ อ นี่ท่านนายกรู้ยังเนี่ย
<laughs>
<laughs> รู้ข่าวยังทางโน้นก็ฉลองกันแล้ว
ฉลองให้แล้ว
เนี่ย